Three, two, one.
ส่งมอบงานติดตั้งหลังคาตู้ทึบบนรถ Toyota Hilux Champ กันค่ะ คันนี้ลูกค้าสั่งทำเข้ามาเป็นความสูง 2 เมตรวัดจากพื้นถนน พร้อมประตูเปิดได้รอบด้าน ภายนอกของหลังคาทำสีเทาดำเงาสีเดียวกับตัวรถ ล้างทำความสะอาดเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย มาพร้อมประตูเปิดปิด 2 บานด้านข้างได้รอบคัน เป็นออปชั่นพิเศษที่ลูกค้าสั่งทำเพิ่มนะคะ หลังคามีประตูเปิดปิดได้รอบด้านแบบนี้สามารถใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ ฝากระบะข้างทุกด้านสามารถเปิดออกได้ด้วยนะคะ มีพื้นที่การทำงาน มีพื้นที่ใช้สอยในตัวตู้เยอะมากๆ ส่วนเสาทั้ง 4 ต้นที่เราใช้รับน้ำหนักของหลังคาที่วางลงบนเสาเพื่อเปิดฝากระบะข้าง เราจะใช้เป็นเหล็กแบบหนาเลยนะคะ แล้วก็หุ้มด้วยอลูมิเนียมทับอีกหนึ่งชั้นพร้อมยางกันน้ำทุกเสาที่เราทำให้ลูกค้า เก็บงานให้ลูกค้าเรียบร้อยแบบนี้แล้วก็แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ หายห่วงเรื่องความปลอดภัยได้เลยนะคะ ส่วนด้านบนของหลังคาคันนี้สามารถถอดออกได้ทั้งชิ้นเลยค่ะ เพียงแค่เราสับกรสปริงออก 4 ตัวที่ทางร้านทำไว้ให้ แล้วก็ยกออกแบบนี้ได้เลย อาจจะต้องใช้คนยกประมาณ 2-3 คนนะคะ จะได้ปลอดภัยค่ะ เมื่อเราถอดหลังคาด้านบนออกแล้วก็จะโปร่งโล่งแบบนี้เลยนะคะ สามารถบรรทุกของที่มีความสูงมากกว่าตัวรถที่ลูกค้ากำหนดไว้ได้ เหมาะสำหรับใช้ในงานช่างแล้วก็เหมาะสำหรับใช้ขนของที่มีความสูงใช้งานได้อเนกประสงค์มากๆค่ะ แต่ความสูงของตัวรถยังคงสามารถเข้าตึกเข้าห้างเข้าอาคารได้ตามปกตินะคะ เนื่องจากความสูงยังไม่เกิน 2 เมตรจากพื้นถนนค่ะ วิธีประกอบหลังคาเข้าไปอย่างเดิมก็เพียงแค่ยกประกบลงแล้วก็สับกรสปริงทั้ง 4 ตัวที่เราทำเป็นตัวล็อกไว้ให้นะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้งานง่ายมากๆค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลย เตรียมจัดส่งมอบงานหลังคาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาหลังคาแบบนี้ลองปรึกษาสอบถามมาที่เซ้นซ์ การช่างได้ค่ะ ทางร้านมีหลังคาหลากหลายรูปแบบให้ลูกค้าเลือกใช้บริการนะคะ งานสวยๆเนี้ยบๆแบบนี้ต้องเซ้นซ์ การช่างเท่านั้น ขอบพระคุณลูกค้ามากๆ สวัสดีค่ะ